คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีตุลหากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับโดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำหรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับ ในเรื่องของการที่เสริมเสน่ห์นะครับในเรื่องของการดึงดูดการงานที่จะกำลังมีเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นนะครับเสน่ห์จะดึงดูดไปคือในเรื่องของการคิดบวกแล้วก็ประคับประคองนะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ใส่ใจลงรายละเอียด detail ลึกๆสิ่งต่างๆให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับมันเป็นการที่คุณเองต้องคอยที่จะดูในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับในเรื่องของความมุ่งมั่นในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการเจรจานะครับในเรื่องของพลังใจทุกสิ่งอย่างมันประกอบไปด้วยการที่ทำให้คุณเนี่ยเอาชนะนะใจตัวเองก่อนเพื่อที่จะเอาชนะใจ คนที่เป็นในเรื่องของการที่ไปพบไปเจอนะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่จะไปเจอสิ่งดีๆเนี่ยที่กำลังเข้ามาในเรื่องของการงานนะแล้วเนี่ยมันหากคุณมีเสน่ห์ในเรื่องของการที่มีความมุ่งมั่นเนี่ยก็จะเสริมในเรื่องของงานที่กำลังเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าคนที่กำลังหางานช่วงนี้งานจะมีเข้ามาไหมดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของถ้วยรางวัลมีโอกาสนะในเรื่องของงานที่เข้ามาให้คุณเองเนี่ย ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจัดการความรู้ความสามารถนะครับในเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรต่างๆแล้วก็ลงมือทำให้มันเกิดความสำเร็จอย่าเพียงแต่คิดอย่างเดียวนะครับต้องทำด้วยเพราะข้อเสียตัวคุณไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ หนึ่งดาบนะก็ต้องระวังนะคือเป็นเรื่องของการที่มันได้แต่คิดได้แต่วางแผนแต่ไม่ลงมือทำมันก็ทำให้เกิดผลเสียได้นั้นในห้องช่วงนี้คิดไปด้วยนะครับแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยจะได้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าไพ่แนะนำอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ strength นะครับในเรื่องของความเข้มแข็งของจิตใจนะเข้มแข็งของตัวเองไอ้ความเข้มแข็งเนี่ยมันก็ต้องมาจากภายในนะสู่ภายนอกให้เกิดความสำเร็จนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ death นะไพ่ขึ้นในเรื่องของใจนะครับเรื่องของความแปรเปลี่ยนเรื่องของความที่มันเอ่อมีโอกาสที่ใจจะคิดเยอะคิดมากแล้วก็ทุกข์ใจกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วมันทำให้แรงผลักดันหรือแรงใจมันลดน้อยถอยลงไปก็ค่อนข้างจะส่งกระทบเหมือนกันนะในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้าง ไพ่พักใจไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปลงนะปล่อยวางเรื่องเก่าๆเดิมๆเรื่องสิ่งต่างๆที่มันผ่านมานะครับให้เป็นแรงใจให้เกิดความสำเร็จด้วยพลังใจที่คุณสร้างขึ้นมานั้นทำให้คุณเนี่ยมีแรงฮึดขึ้นสู้นะครับด้วยการทำมันอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่อาจจะต้องเสริมด้วยการนั่งสมาธิเสริมด้วยการสร้างแรงผลักดันแรงจิตใจให้ดีขึ้นหรือว่าไปหาอะไรทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมันก็ทำให้มีแรงใจเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางาน ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าฤาษีนกเกตนะครับในเรื่องของการที่มันต้องปรับใจให้ดีนะครับแล้วก็ระวังนะในเรื่องของการที่ไปผิดศีลผิดธรรมในเรื่องที่จะอ่าเป็นในเรื่องของพลังงานจิตใจของตัวตัวคุณด้วยนะครับเป็นในเรื่องของการที่มันต้องมีการสร้างอ่าพลังในเรื่องของการไปหาอะไรทำที่มันถูกต้องนะการไปหาวิธีการที่มันอยู่ในศีลธรรมนะไม่งั้นเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเกิดผลร้ายผลเสียที่มันตามมาที่เกิดจาก ความนึกคิดการกระทำของตัวคุณได้ด้วยนะครับอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของกุมารทองนะครับในเรื่องของความสำเร็จบางครั้งมันก็ต้องมีการพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าเป็นพลังงานที่คุณเองมีโอกาสถ้าคุณได้เลี้ยงเกี่ยวกับกุมารทองนะครับคุณได้เลี้ยงเกี่ยวกับหุ่นพยนต์นะเลี้ยงเกี่ยวกับพลังงานที่เป็นเครื่องรางของขลังนะครับในห้องช่วงนี้เป็นตัวหนุนนำนะครับได้ช่วยเหลือให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการงานก็ได้นะครับมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการไปกวาดลานวัดตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อเสริมดวงให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการที่คุณเองอาจจะไปถือศีลนะไปปฏิบัติธรรมตามวัดวาอารามศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆแล้วก็อาจจะมีการไปทำสาธารณประโยชน์นะเมื่อเราได้ไปอยู่วัดแล้วก็ไปไปกวาดลานวัดนะครับไปล้างห้องน้ำวัดเพื่อเสริมดวงให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับการที่คุณทำคุณงามความดีแล้วก็ปรับจิตฐานจิตฐานใจของตัวคุณให้อยู่คงเส้นคงวามากขึ้นนะครับให้เกิดความสำเร็จจากสิ่งที่คุณได้ทำและปรารถนาสิ่งไหนเนี่ยก็ย่อมสำเร็จสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรดูซิในเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะให้เกิดความก้าวหน้านะครับทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของอิสรภาพนะครับการเปิดใจ ในเรื่องของการที่ไม่คิดลบกับคนรอบข้างไม่คิดลบกับเพื่อนร่วมงานไม่คิดลบกับหัวหน้างานเป็นการที่คุณคิดบวกเอาไว้บ้างนะครับไม่ใช่บวกอย่างเดียวนะคือเราต้องคิดบวกมองในแง่ดีบ้างนะในเรื่องของอ่าการกระทำหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยบางครั้งมันมีมาพร้อมในเรื่องของความแข่งขันนะมาพร้อมกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพบต้องเจอนะแต่การคิดที่เราไม่คิดร้ายจนเกินไปนะมันก็ทำให้การทำงานหรือการที่เราจะไปพูดปะ พูดคุยกับใครเนี่ยมันก็เป็นในฐานที่เราหวังดีต่อผู้อื่นไปด้วยนะครับก็จะเป็นเสน่ห์ที่จะดึงดูดนะครับในเรื่องของความก้าวหน้าเพราะเราเลือกที่จะทำดีต่อผู้อื่นก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเอาดูซิว่างานช่วงนี้เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนางฟ้านะงานช่วงนี้มันก็มีหลายอย่างที่ต้องจัดการแก้ไขนะมีเรื่องดีเข้ามาแล้วก็มีเรื่องต้องจัดการเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องแก้ไขให้มันดีแล้วต้องมีความรอบคอบด้วยนะครับไพ่ขึ้นแบบพระพิฆเนศนะครับในเรื่องของความสำเร็จมันก็บังเกิดขึ้นจากการกระทำจากการที่คุณแก้ไขในปัจจุบันนะในเรื่องของความก้าวหน้ามันก็บังเกิดขึ้นได้ไวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั้นตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับในเรื่องของงานในเรื่องของหน้าที่ทำให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องงานดูซิอย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของราชาถือถ้วยนะครับในเรื่องของการปรับใจรักษาจิตรักษาใจของตัวคุณเองให้ดีนะในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างมันจะได้เกิดความสำเร็จนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Devil นะครับในเรื่องของความกังวลในเรื่องของภาวะจิตใจนะความใจร้อนนะครับการที่ คิดอะไรแล้วไม่ไม่ค่อยใช้เหตุและผลแล้วคิดแล้วทำเลยแบบนี้มันมีโอกาสเกิดความผิดพลาดได้นะครับมันเป็นในเรื่องของการที่มันต้อง ลงมือทำด้วยสตินะลงมือทำด้วย การคิดแล้วก็วางแผนให้เรียบร้อยนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้อง ระมัดระวังนะในเรื่องของอารมณ์นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องระมัดระวังในปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองนั้นมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับหรือว่าการปรับใจเพื่อที่จะให้มีจิตใจดีขึ้นนะแล้วก็ ให้ตัวเองเนี่ยมันไม่ตกไปอยู่ในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะอารมณ์แห่งความทุกข์อารมณ์แห่งความกังวลใจซึ่งมันมาจากหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อสิ่งที่คุณคิดมากคิดลบกับคนอื่นมากจนเกินไปเออสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องระวังให้ดีนะครับมาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับจังหวะช่วงนี้ดีหรือไม่ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเพชรนะหมายถึงโอกาสที่มันเข้ามาแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะครับอ่ะไม่เปลี่ยนแปลงดีไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เออมันมีคนมาชักชวนนะแต่ว่ามันก็ยังกลัวๆอยู่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความกลัวดังนั้นแล้วเนี่ยการไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ทำให้คุณคุณรู้สึกแบบปลอดภัยมากกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องการเปลี่ยนแปลงถามว่าดีไหมเออไพ่ขึ้นเป็นเพชรเนี่ยก็หมายถึงว่ามันก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่อยู่ที่ว่าคุณเองนะเอ่อจะเตรียมความพร้อมมากเพียงพอแค่ไหนมากกว่ากับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วคุณเตรียมตัวดีเนี่ยเฮ้ยมันค่อนข้างจะไปทิศทางที่ดีเลยนะถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วคุณเตรียมตัวไม่ดีเกิดผลเกิดปัญหาที่ไม่ดีได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนถ้ายังไม่พร้อมก็รอสักนิดหนึ่งนะครับรอสักนิดหนึ่งเพื่อจะให้เกิด ความรอบคอบมากยิ่งขึ้นไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระอัคนีนะความใจร้อนอีกแล้วนะระวังเรื่องความใจร้อนแล้วก็ อารมณ์ร้อนต่างๆที่มันเกิดจากความผิดพลาดนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารต้องลุยนะต้องต่อสู้พระอังคารเป็นเทพแห่งศึกสงครามต่อสู้ อาจหาญชนะทุกสรรพสิ่งนะเออการเอาชนะทุกอย่างนะแล้วเนี่ยพื้นดวงของตัวคุณเนี่ยเป็นเป็นการเอาชนะอยู่แล้วนะครับเป็นการแข่งขันอยู่แล้วนะทุกอย่างที่คุณคิดทุกอย่างที่คุณทำไอ้ความก้าวหน้ามาเกิดขึ้นด้วยความสำเร็จเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ตั้งใจทำให้เต็มที่คิดอะไรแล้วก็ลงมือทำอ่ะไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการช่วงนี้ก็เสริมดวงในการทำบุญบ้านนะครับแล้วก็ทำบุญกับเด็กกำพร้าเพื่อหนุนนำนะครับให้เกิดความสำเร็จผลเพื่อเกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเราจะเสริมอย่างไรให้เสน่ห์ในเรื่องของดึงดูดลูกค้านะครับดึงดูดธุรกิจของตัวคุณให้มีความปังมากยิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเอ่อการรักษา <laughs> รักษาจิตรักษาใจให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับการจะตัดสินใจหรือว่าการจะไป วางเงินนะการจะไป ทำการติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามถ้าคุณวางใจเป็นนะครับในเรื่องของการเจรจามันก็ย่อมสำเร็จนะในการจะไปดีลงานไปดีลธุรกิจอะไรต่างๆมันก็จะเกิดความสำเร็จด้วยฐานใจที่มั่นคงนะครับนั้นต้องรักษาจิตรักษาใจรักษาร่างกายของตัวคุณเมื่อมีความมั่นใจนะเมื่อมีการวางแผนที่ดีเมื่อมีการรักษาใจแล้วมันจะส่งผลออกสู่การกระทำสู่การคำพูดสู่ในเรื่องของความมั่นใจมันทำให้ดึงดูดลูกค้าดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนั้นต้องเริ่มจากการคิดบวกก่อนคิดดีก่อนนะครับแล้วจะเกิดการทำดีแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่างานช่วงนี้นะธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความกังวลใจในเรื่องของคนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของอดีตที่มันเคยผิดพลาดนะในเรื่องของการกระทำของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของคนที่มันทำให้ คุณเกิดความทุกข์เกิดความกังวลใจแล้วมันมีแต่ชะงักปักหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญหานะไพ่คือเป็นดาบเยอะมากเลยนะ <laughs> พื้นดวงคุณก็เป็นดาบมันเกิดมันเกิดการที่ต้องแข่งขันอะไรบางอย่างตลอดเวลามันจึงไว้ใจใครมากไม่ค่อยได้ในช่วงนี้ในเรื่องของธุรกิจดังนั้นไม่เป็นไรนะมันไม่ได้หมายความว่าถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะถึงแม้ว่าจะมีคนไม่ค่อยหวังดีกับคุณมากเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้อ่ะจริงๆแล้วคุณสามารถทำได้แล้วก็เกิดความสำเร็จได้ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเครียดนะในทุกอย่างเราปรับใจเราวางฐานใจของตัวคุณเองเนี่ยให้ดีขึ้นในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะเพิ่มคือเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของการกระทำอ่ะดูซิว่า ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างเรื่องของธุรกิจนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าชายถือเหรียญนะครับในเรื่องของการกระทำความสำเร็จสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องค่อยๆปรับค่อยๆทำนะในเรื่องของการที่มันต้องเอ่อจัดการเรื่องต่างๆไปให้เรียบร้อยแล้วก็วางแผนอนาคตให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของธุรกิจจะได้ไม่พลาดนะครับอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเก้าถ้วยนะครับในเรื่องของคนรอบข้างคนรอบข้างนี่มันเป็นในรูปแบบของอ่าลูกน้องนะครับเป็นเรื่องของคนที่ช่วยเหลือเราหรือบริวารเรานะครับก็ต้องเลี้ยงดูให้ดีต้องทำให้เขาเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจเรามั่นใจในตัวเราจะทำให้ในเรื่องธุรกิจหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะได้ไปต่อแล้วก็มีคนที่อยู่ข้างๆเคียงของเราเนี่ยได้ช่วยเหลือเราถึงแม้ว่าจะไปหวังพึ่งอ่าภายนอกคนอื่นๆเนี่ยมากไม่ก็ได้แต่เราต้องเอาคนองค์กรภายในของเราก่อนที่จะอ่าช่วยกันประคับประคองให้เกิดความสำเร็จนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับใจของตัวคุณเองให้ดีแล้วก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะอะไรที่มันผิดพลาดก็ให้มันเป็นครูสอนเรานะให้มันเป็นเครื่องเตือนใจของตัวคุณเองให้เกิดผลสำเร็จจากการกระทำและเรียนรู้จากอดีตที่มันบังเกิดขึ้นนะครับความคิดฟุ้งซ่านนะสิ่งต่างๆที่มันไม่ค่อยดีกับใจของตัวคุณก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับเป็นเหมือนแมงเม่าที่บินไปบินมานะแมงวันที่บินไปบินมามันก็ต้องกำจัดทิ้งหรือปล่อยให้มันหายไปจากความคิดคุณนะคิดแต่สิ่งที่มันควรจะเป็นและมีคุณค่ากับชีวิตของตัวคุณดีกว่านะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของการที่จะลงทุนในช่วงนี้นะครับจังหวะดีหรือไม่ปังหรือไม่ดูซิ ในเรื่องของการลงทุนนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการรอคอยไพ่ขึ้นในเรื่องของการประคับประคองนะการตัดสินใจนะครับอ่ะไม่ลงทุนล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันมีคนมาชักชวนนะครับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็มันเป็นสัญญาด้วยทำให้คุณรู้สึกชั่งใจนะครับการไม่ลงทุนเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันจะดีกว่าด้วยซ้ำไปไพ่ขึ้นว่ามันต้องการทำสัญญาถ้ามีคนมาเนี่ยให้ทำสัญญาเอาไว้หรือว่าสัญญาใจก็ได้นะครับในการให้เวลาของคุณนะสักนิดหนึ่งหนึ่งคือหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของการที่อ่ารอจังหวะแล้วก็เคลียร์ปัญหาในธุรกิจของตัวคุณเนี่ยในปัจจุบันให้เรียบร้อยก่อนสองคือมันเป็นเรื่องของการที่มันยังไม่ชัดเจนมากนักเท่าไหร่ในเรื่องของการที่จะลงทุนแล้วมันได้ผลกำไรโดยทันทีนะแล้วเนี่ยคุณต้องมีความมั่นใจ ระดับหนึ่งก่อนนะไม่งั้นจะเกิดความผิดพลาดได้ต้องเตรียมตัวให้ดีเนี่ยไม่งั้นเนี่ยการเตรียมตัวไม่ดีเนี่ยค่อนข้างจะเกิดความผิดพลาดได้ในเรื่องของธุรกิจที่กำลังเข้ามาดังนั้นธุรกิจดีแต่ก็ต้องรอสักนิดหนึ่งก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปรีบร้อนจนเกินไปนะครับดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องธุรกิจนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์นะครับในความตั้งใจนะครับในการตัดสินใจหลายๆสิ่งหลายอย่างในเรื่องธุรกิจเนี่ยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจการเป็นที่จะคุณเองต้องมีภาวะความเป็นผู้นำนะที่จะให้เกิดความสำเร็จนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยหนุนนำนะช่วยเหลือเรื่องของความปังเรื่องของธุรกิจของตัวคุณในช่วงนี้ก็ลองไปขอพรกับท่านดูท่านจะ ให้พลังงานที่ดีแล้วก็ได้รับความสำเร็จตามปรารถนานะครับดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับในช่วงนี้ก็เสริมด้วยการทำบุญกับคนพิการนะครับก็หนุนนำนะคนที่เขาลำบากจริงๆก็หนุนนำให้ชีวิตคุณเนี่ยก็เหมือนได้ยิ่งให้ยิ่งได้นะพลังงานเหล่านี้ก็จะหนุนนำชีวิตธุรกิจของตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการใส่บาตรกับพระบทใหม่อันนี้ก็ช่วยได้ถ้ามีโอกาสเนาะไปร่วม บุญในการที่จะไป ร่วมอนุโมทนานะกับพระที่บวชใหม่แต่อาจจะเป็นคนรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนๆอาจจะเป็นใครก็ตามนะที่คุณได้ไปร่วมบุญและได้มีโอกาสนะไปใส่บาตรพระบวชใหม่พระเพิ่งบวชใหม่เนี่ยออกมาจากโบสถ์แล้วศีลไม่ขาดไม่พลอยแน่นอนนะเพิ่งจะออกมาจากโบสถ์เลยนั้นบุญก็จะได้มากเพราะว่าท่านถือศีลครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะก็จะหนุนนำให้พลังงานเหล่านั้นนะมันถึงคุณได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นความเชื่อนะเป็นพลังงานถ้าหากคุณเชื่อในสิ่งนี้นะครับแล้วก็ สิ่งที่คุณให้สิ่งที่คุณได้ก็จะได้รับตามพลังงานของบุญนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ